สวัสดีค่ะ วันนี้มาซื้อเครปร้านพี่กวางนะคะ วันนี้เป็นไส้ฝอยทองนะคะ ยายเอาฝอยทองลูกเกดช็อกโกแลตก็ได้ นี่น้องแก้มหอมอยู่ตรงนี้นะคะ
ที่ให้ค่ะ
แก้มหอมขี้ให้ค่ะ ฝนตก
ถอยหมานี่ คือ
นี่หนาหอมไม่จะเป้า ก็ได้โอเคจ้ะ
ลูกเกดอะช็อกโกแลต
โอ้ นี่ใหญ่มากเลย เอ๊ะเจ้าหมา
ช็อกโกแลต
โอ้แก้มหอมดูสิ ใหญ่มากเลยเนาะ
น้องแก้มหอมกินไหมคะ
จริงค่ะ
ให้ตั้งแต่ศาลาปุ่นนะยายกลัวหมา ให้อันนี้
นี่วันพระป้าลูกไปสารานะ
แต่ละ
หนัก
เนาะไปอย่างสาราปุ๊บเนาะ หนักตายนี่
เฮ้ยเฮ้ย ไป
เราจะแพ้เราจะแพ้ไป
มันโค้ง
เราจะแพ้ไป
แต่
อย่างเงี้ย
มันแห้ง
เราจะแพ้พูดเหรอไม่แพ้พูดเหรอ
ไฟมันแห้งไง
นี่
แดดมันส่องกระทะที่เยอะเลยพอบหันสี
แดดหมดลง
หนูยังกรอบอ่ะ
ขับก็ได้
แก้หอมพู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 
อย่าพูนะ
โอ้
บ่ถึงย้ายบ่ถึงย้าย แก้หอมบ่ถึงย้าย
นี่ได้แล้วนะคะ มาน้องแก้มหอมมากี่บาทอ่ะ
สิบห้า
สิบห้าบาท ของน้องแก้มหอมได้แล้ว นี่สิบห้าบาทนะคะ ฝอยทองลูกเกดช็อกโกแลตนะคะ
เออเอาที่ส่งให้หน่อยดิ บ้านพี่ปูนั่นน่ะ ที่ว่า แยกบ้าน ปูประหยัดนั่นน่ะ ที่เองไปส่งวันนั้นน่ะ
มาตะเลินตะลันน่ะ
สามอันเลย
จ่ายตังค์ยัง
ที่ได้จ่ายเสียบ้านอย่างเดียว
บ้านพี่ปอแหละ
สามสิบบาท
นี่อ่ะน้องแก้มหอมมากินเค้ก ว้าว น้องแก้มหอมกินนะเอายกลูกเกดอีกละ ยกฝอยทองเอา อืมอร่อยนะ อร่อยนะ
ฮะ
อืมอร่อยนะ
เนี่ยกล้าไป ไปหาข้าวของ บ้านของจาก
อืมเหมือนใกล้หมา
เปลี่ยนมือหมดแล้ว อร่อยไหมคะ
ที่ไหนพี่ โอ้นี่มีอะไรวันพฤหัสเหรอ
เว้ยป้าไปส่งเทพลูก ไปเหรอ
มาเคยมาแม่
ไม่มาไม่เจอไม่มา
เกียบให้แม่ถ้าจะไปอ่ะ
ไปหัวใจว่าก็
พาอุ้ม โอ้ หมดปุ๋ยละ
บ๊ายบาย